ตัดหน้าไปครับโอ้ยนักมวยอาชีพครับจับให้ แน่นอนครับ
Please welcome
นี่คือฟารามครับผู้ที่ไม่เคยชกยกเลยนะครับต่อยน็อกมาตลอดนะครับ
Please welcome ตุ๊กเพชรสุภานัน
นี่คืออดีตนักมวยไทยไฟนะครับต่อยมาแล้ว100 กว่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟต์นี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง คู่นี้นะครับ ในโลกโซเชียลนะครับ มีการท้าทายกันนิดหน่อยนะครับ มาดูทางด้านซ้ายมือผมเชื่อ
ตุ๊กครับเพชรสุภานันท์ครับ
เพชรสุภานันท์นะครับ ต่อยทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว
โอ้จำไม่ได้
จำไม่ได้ มีอะไรฝากจะบอกน้องไหมฮะ
ก็ให้น้องเต็มที่ครับ
โอเค ขวามือผมรู้จักกันดี
ฟารามครับ
ฟาราม มีอะไรฝากจะบอกพี่ไหมฮะ
เต็มที่ครับระวังขวาครับ
ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้ว
ก็ตรงนี้จะอัดฉีดเพิ่ม
หันหน้าหากันหันหน้าชนมือกันไว้มองตาฟังกติกาเราต่อยมวยไทยไม่มีการสับศอกมีน้ำใจนักกีฬารู้อยู่แล้วนะโอเคไปสุดทาง
และลองแลกกันครับคนนี้
เสื้อขาวนะครับโต๊ะ
พร้อม
ถนนนะครับ
พร้อม
เสื้อเขียวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
พร้อม
บอกไว้เลยไม่ต้องพักอาวุธครับผม
สู้
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือดนี่ ไม่มี มวยใหญ่ๆเวทใหญ่
กลางเวที
ที่ฟังที่พูดไป
ไม่มีใช่ไหมไม่มีผู้ชกใช่ไหมตีได้ไหมตี
วงในเป็นยังไงลองวัดเหลี่ยมกันไอ้
โอ้โห
แยกแยก
ยังไงครับผมแม่
มันต้องอย่างนี้
มา กลางเวทีกลางเวที
ดูไม่ออกนะครับ
สู้
อย่าไว้ใจนะครับตุ๊กเพชรสุภานันท์นี่เสือซ่อนเล็บผมบอกเลย
โอ้โห
มา
สภาพมาหน้าแดง
ระวังไข่ระวังไข่ระวังต่ำต่ำหน่อย
นักมวยเก่ายังไงก็ต้องไว้ลายครับผม
สู้
30 วิผ่านแล้วมีเท่าไหร่ออกเลยวัยรุ่น
มาดูฟารามจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่
มวยมีแค่ขวายาวๆของฟารามครับ ซ้ายครับตัดลำตัวตัดหน้าไปครับโอ้ยนักมวยอาชีพครับมวยอาชีพกับมวยข้างถนนครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงไม่มีคู่ชกใช่ไหมฟารามพี่ตุ๊กจับให้
มากลางเวที
ได้ทุบมาซ้าย
แยกกลางเวทีแยกแยก
โอ้โห
เวทีวันเล็กมา
แม่ต้องแล้วพี่ตุ๊กไม่ออกอาวุธให้ได้เห็นมากมายนะฮะแต่ฟารามกำลังสดขึ้นมา
สู้
ไอ้ โอ้โห แม่
มา
1 นาทีผ่านแล้ว1
สู้
นาทีผ่านแล้วครับ คู่นี้นะครับเป็นมวยเปิดเกมใครโดนไปนี่มีหล่นแน่นอนครับ
ชก
ฟารามถึงกับเขินเลยครับผมเขาจะโยนสถิติของเขาไว้ได้หรือไม่ที่ต่อยไม่ครบยก
เอาหน่อยคู่นี้นะครับถ้าน้องรับไป 4,000 บาทนะครับจาก Fight Club Thailand นะ
แยกแยก
มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้ว
มากลางเวทีครับ
วันนี้ฟารามเจอของแข็งแล้ว
มากลางเวทีชก
ต้องมาดูความสดนะแหมร่างกายกล้ามเนื้อเป็นประมาณของฟารามจะทำอะไรได้ไหม
แต่ทีนี่ นึกว่าไม้หน้าสามฟาดครับฟารามครับ
ผ่านไปครึ่งทางแล้วตอนนี้
ไม่ล็อกคอไม่ล็อกคอ
ตีได้ไหมต้องแยกครับกรรมการ
ไม่กดคอ ไม่กดคอ
ตอนนี้พี่ตุ๊กต้อง
แยกครับ
ชก
คิดใหม่ทำใหม่ครับตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วยังไม่เห็นอาวุธ
เอา นี่ครับ จะเอาฟารามมันต้องมวยระดับนี้ครับ
แยก
จะเอาฟารามมันต้องมวยระดับนี้ครับผม
ชก
ทำไมนี่ไม่ค่อยอุ้ย
เปิดนิ้วนะครับถ้าโดนชกไปที่มิวแน่นอนนะฮะ
แยก
เหลือเวลาให้ทั้งคู่อีก1
มากลางเวที
นาทีครับ
1 นาทีสุดท้ายครับจะปิดเกมได้หรือไม่
ชก
ในขณะที่ขวาของฟารามยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ
ฟารามยังเป็นฝ่ายลุกครับยังเป็นฝ่ายลุก
โอ้โห ซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆถึงจะเที่ยงหมดแล้ว
ลุก
มา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย50 วิสุดท้ายแล้ว 50 วิสุดท้ายแล้ว
50 วิสุดท้ายชก
ฟารามยังคงเดินโขบอยู่ครับยังเดินอยู่
50 วิสุดท้าย50 วิสุดท้าย
แยกแยกทำไม่ได้แยกทำไม่ได้แยกชก
ฟารามจะทำสถิติได้ไหม
จะมีลูกเซอร์ไพรส์ให้ดูหรือเปล่า
พี่ต้องบอกกับพี่ไอ้น้องเด็กมันสดต้องเจอระดับนี้หน่อย
มามา มามามา
พี่ตุ๊กนี่บอกเห็นอวยกันจังครับเดี๋ยวจะอยู่สถิติให้ดู
เอาแล้ว30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้ายพี่ตุ๊กมาแล้วจะปิดเกมแล้ว
ก็
30 วิให้ทั้งคู่ฮะ 30 วิ
มากลางเวทีครับกลางเวที
30 วิเท่านั้นนะครับ
ชก
แม่ความที่ต้องยกให้พี่ตุ๊กนะครับนอกจากประสบการณ์นะ
นี่ ของจริงนะครับต่อยไทยไฟท์มาต่อยมวยอาชีพมาเกือบ100 ไฟท์แล้วคนนี้
ชก
ลูกแข็งแรงนี่ต้องยกให้ฟารามครับผม
เด็กกำลังสดนี่แบบสอบล่างไปสอบซ้ายล่างไป
ความสดไหนต่อเข้าไป แทงเข้าไป
ขึ้นบนแบบ
แทงไป
มากลางเวที
20 วิสุดท้า
20 วิ
ย
แยกครับแยกแยกแยกมา
20 วิสุดท้ายแล้วถ้าน้องมีอัดฉีดนะถ้าน้องมีอัดฉีด
20 วิ ชก
ไปเข้าไป โอ้โหโยนใส่คนดูครับผม
นี่เขาเรียกว่าดูแบบสี่มิติครับรูปความเสียง
ไป
ไปหาดูที่ไหนไม่ได้ครับผม
นี่โอ้โห อาวุธนี่เขาแข็งทั้งคู่ครับฟาราบอกจะเอา 4,000 นะพี่ตุ๊กหล่นให้หน่อยขอ
แยก
4,000 หน่อย พี่ตุ๊กหล่น
10 วิ10 วิ
หน่อย
พี่ตุ๊ก
15 วิมา15 วิมากดให้อยู่ไว้รุ่น
แยก
15 วิมากดให้เลย
15 วิสุดท้ายแล้วช่อง
15 วิสุดท้าย โอ้ย แล้วหมดเวลา โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ นี่นะจากฟารา
มีอะไรฝากบอก พี่หน่อยไหมฮะ
ต้องเจอกัน3 ยกแล้วแบบนี้
นี่ ต้องเจอ3 ยกครับฟาราบอก
มีอะไรฝากบอกน้องไหมฮะ
3 ยกหรือ5 ยกก็ได้หมดครับ
เอาล่ะเดี๋ยวมีรีแมตช์
อ้าว
มีน้ำจิ้มให้ด้วยครับ
ใครอยากดูรีแมตช์ขอเสียงตบมือดังเลยเลย
เอาแล้วโกหนีอ่ะพี่ปั๊บหมายใหญ่
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงคนนี้คือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้าไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมา